นี่
เอาไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
นู่นดูบ้านนู่น นู่นดูภูเขานู่น มาสปันต้องลองขาหมูสปันนี่อะไรเนี่ย
ดอกดอกท้องนาง
สาวิตรี
สาวิตรี
ฮะ
เฟื่องฟ้าสาวิตรีอันนี้ละสาวิตรีละ
สาวิตรีอ่ะ
เออสาวิตรีเฟื่องฟ้าแต่มันเป็น
สาวิตรี ดูหน้าคุณนุชก็เหี่ยวนะดูดอกไม้ให้สวยๆโอ้ยมาเที่ยวในหน้าเหี่ยวเลยบางบ่าว
อยู่ห้องน้ำในตัว
ดูดอกไม้บ้าง
นี่
คนแก่มาเจออากาศหนาวมันก็เหี่ยวเลยสิ
นี่
เอาไปขึ้นรถ
บ้านนู่น นู่นดูภูเขานู่น มาสปันต้องลองขาหมูสปันนี่
ดอกดอกท้องนาง ใช่ป่ะรถบ้านป่ะ
ฮะ ใคร
ใช่ รถบ้านนะนะ ใช่
รถบ้าน
ใช่
นั่นไง
รถบ้านนะ คนอื่นก็มาถ่าย
โอ้ยบานดิ ก็เราถ่ายเราถ่ายแล้วเรามาลงคลิปไง เรามาลง YouTube เขาก็ไปดูใน YouTube ไง คนพวกเนี้ย มึงไปก่อนมึงมาที่ เราไม่มี มาก็มาไม่มาก็ไม่มาเรื่องเขา เนี่ย เนี่ยตลกเนี่ยตัวตลก นี่ยังไม่เล่นลิเกมาถึงมาเจอกันที่ลานจอดรถ ผัดชาปะคัง
มาสาว
แกงส้มแปะซะ
อย่าไปถึงนั้นเลยไง
คนสัตว์เลย
แกงส้มใส่อะไรวะปลาอะไร
เอาค่ะ
แกงส้มปลาคัง
แกงส้มเมือง
แกงส้มเมืองเนี่ย
ลาดดูทางก็เผ็ด
ฮะ
หน้าหน้าป่า
มีฮังเลให้น้ำไปเด็ด
ไม่หน้าในหน้าหมูหน้าไปไม่มา
ก็เลยนะ
น่าคล้ายๆกันแหละ
อืมแต่แต่แต่อร่อยนะ
ยี่สิบเก้า
เพราะถ้าไม่เผ็ดมันจะ
ธันวาคมสองห้าหกหก
จากข้าวใช่ไหม
จะคาว
ริมแม่น้ำน่าน พละ สัมภาระกลับจากน่าน แจอยู่ที่เบาะ เปิดแล้วรถเปิดแล้ว
เฮ้ย วันบางลงมาเหรอน่ะ
วันที่สองมกราคมสองห้า หกเจ็ด มาถึงบ้านพี่โหน่ง
ไปบอกรู้แหละ
ตีหนึ่งห้าสิบห้า ออกจากสปัน สิบโมงเช้า แวะมาเรื่อยๆ แจ็คตีลวดเดียวเลย นี่ ถึง ตีหนึ่งห้าห้า สัมภาระเพียบ <laughs> ยังไม่ได้เอาขึ้นรถ รถสองรถสอง